ที่ให้เส้นลวดทองแดงมารวมเป็นมัดเดียวกัน เพื่อสามารถรับแรงดันกระแสไฟฟ้าได้เหมาะสมกับการนำไปใช้งาน และยืดหยุ่นโค้งงอได้ และขั้นตอนหลังจากนี้นะคะ เส้นลวดทองแดงเหล่านี้ก็จะเข้าสู่เครื่องหุ้มฉนวนต่อค่ะ
จะเห็นว่าสายไฟนะครับเข้ามาแล้วก็จะมีเครื่องหุ้มฉีด
ค่ะ เครื่องหุ้ม
พี วีซี ออกมา
อ๋อ
แล้วก็มาเคลือบไป
ค่ะ
รอบสายไฟแล้วก็ออกมาเป็นสายไฟแล้ว
ค่ะก็คือตรงเนี้ยเป็นจุดที่จะทำให้
ทองแดงกับ
ทองแดงกับฉนวนเนี่ยมาเจอกัน
พีวีซีมาเจอ ใช่
ฉนวนคือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ มีไว้สำหรับป้องกันไม่ให้ไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้งานถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ ซึ่งฉนวนที่นำมาใช้จะเป็นประเภท พี วี ซี ชนิดพิเศษ มีคุณสมบัติต้านทานการนำไฟฟ้าได้ดี และใช้งานกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นได้ ซึ่งการหุ้มนั้นเจ้าหน้าที่จะนำเม็ด พี วี ซี ใส่ไปในเครื่องหุ้มสายไฟที่ตั้งอุณหภูมิสูงพอเหมาะให้เม็ด พี วี ซี หลอมละลายได้ ซึ่งสีที่ได้ก็จะมาจากบรรดาเม็ด พี วี ซี แม่สีเหล่านี้นี่แหละค่ะ และที่เราเห็นว่าสายไฟนั้นมีหลากหลายสี นั่นก็เป็นเพราะว่าต้องการให้รู้ตำแหน่งขั้วของสายไฟเพื่อง่ายต่อการติดตั้งค่ะ หลังจากนั้นก็นำเส้นลวดทองแดงเข้าสู่หัวหุ้ม และฉีด พี วี ซี ให้หุ้มรอบเส้นลวดตัวนำทองแดงที่หัวหุ้ม ซึ่งจุดนี้ทั้งลวดทองแดงและฉนวนก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ
โอเคแล้วก็จะไหลผ่านตรงนี้เหรอคะ
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการหล่อเย็นครับ
นี่คือน้ำน้ำเย็นอ๋อเพื่อให้มัน
แข็งตัว
แข็งตัวเป็นรูปร่างของสายไฟนั่นเองตอนนี้ได้สายไฟแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับผม
และนอกจากส่วนประกอบหลักของสายไฟที่มีทองแดงและฉนวนแล้ว ก็ยังมีสายไฟอีกประเภทหนึ่งค่ะ ที่มีวัสดุพิเศษเข้ามาเป็นส่วนประกอบกั้นกลาง ระหว่างตัวนำกับฉนวน จึงทำให้สายไฟประเภทนี้สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้ นั่นก็คือสายทนไฟค่ะ
คุณสมบัติในตัวของสายทนไฟเนี่ยค่ะมันมีอะไรคะทำไมมันถึงสามารถ
ครับ
จ่ายไฟได้ในขณะที่ไหม้
ก็สายไฟฟ้าโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีเฉพาะฉนวนที่เป็น พี วี ซี หุ้มอยู่นะครับเมื่อเกิดเพลิงไหม้เนี่ยฉนวนตัวนี้ก็จะถูกเผาไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนั้นก็จะเกิดการลัดวงจรขึ้นแต่สายประเภททนไฟเนี่ยมันจะมีไมก้าพันอยู่รอบตัวนำนะครับทำให้ไม่เกิดการลัดวงจรขึ้น
ค่ะ แล้วในการใช้สายทนไฟค่ะในขณะที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยตัวมันเองสามารถจ่ายไฟฟ้าได้นานแค่ไหนอะคะ
อย่างการทดสอบนี่เราทำที่อุณหภูมิ เก้าร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา สาม ชั่วโมงนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
สาม ชั่วโมงเนี่ยสามารถทนได้แน่นอนนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ
องศา
หลังจากนี้มาดูกันนะคะว่าเมื่อมีการทดสอบการจำลองเหตุการณ์เพลิงไหม้สายทนไฟจะสามารถจ่ายไฟได้หรือเปล่าค่ะ โอ้โห สายไฟไหม้หมดแล้วนะคะ แต่ว่ายังสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้จริงๆค่ะ ตอนนี้ไฟสว่างจ้าเลยค่ะ คุณสมบัติของเทปไมก้านะคะ นั่นก็คือเป็นตัวทนความร้อนค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเกิดเพลิงไหม้สายทนไฟชนิดนี้จึงสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้อยู่ค่ะ สายทนไฟนี้ใช้กับงานประเภทไหนบ้างอะคะ
ครับโดยทั่วไปก็จะใช้กับพวกวงจรฉุกเฉินหรือว่าวงจรสำคัญนะครับอย่างเช่นไฟแสงสว่างฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ
ลิฟต์แล้วก็มอเตอร์อัดอากาศในขณะเพลิงไหม้แล้วก็ส่วนที่อับอากาศนะครับอย่างเช่นในอุโมงค์หรือว่าใช้กับรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นต้นนะครับ
มันก็คือจะนิยมติดสายไฟชนิดนี้ไว้กับสถานที่ที่ป้องกันการฉุกเฉินต่างๆใช่ไหมเช่นพวกลิฟต์หรือว่าทางเดินต่างๆ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
เพราะเวลาเกิดเพลิงไหม้จะได้ปลอดภัยกับคนที่อยู่ข้างในนั้นใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้นะคะ ทองแดงก็กลายเป็นสายไฟที่มีรูปร่างหน้าตาที่เราคุ้นเคยแบบนี้แล้วค่ะ พี่คะ
ครับ
สายไฟอะค่ะ ที่หนูเห็นนี่คือ บนพื้นผิวของมันเนี่ยจะมีแบบตัวเลขหรือว่าตัวอักษรเยอะแยะเลยระบุเอาไว้ พวกนี้มันบ่งบอกอะไรอะคะ
ครับ เอ่อสายไฟนะครับจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับให้เรารู้ว่าสายไฟนี้เป็นสายไฟอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างเช่น
เช่น
อ่า อย่างเช่นตัวนี้
เอ่อ ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เอ่อมีสายเขียนไว้ว่าสามร้อยโวลต์ พี วี ซี นะครับก็คือสายไฟที่สามารถใช้งานที่ไม่เกินสามร้อยโวลต์
ค่ะ
สำหรับตัวอักษรที่เรามักจะเห็นอยู่บนสายไฟนั้น จะเป็นตัวบอกถึงคุณสมบัติของสายไฟค่ะ โดยตัวเลขที่เห็นนี้จะระบุถึงแรงดันไฟฟ้าที่สายเส้นนั้นสามารถรับได้ ถัดมาคือวัสดุที่ใช้ทำฉนวน ส่วนนี้ก็คืออุณหภูมิที่สายไฟสามารถรองรับได้ และสุดท้ายคือชนิดหรือประเภทของสายไฟ พร้อมตามมาตรฐานมอก.ซึ่งสายที่เห็นนี้จะใช้กับแรงดันไฟในบ้านปกติที่เราใช้กันค่ะ แต่ถ้าต้องการให้สายไฟสามารถรับกระแสไฟที่ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้ามากๆ เราก็ต้องเพิ่มขนาดและปริมาณของเส้นลวดทองแดงให้มากขึ้น ซึ่งขั้นตอนนี้จะเรียกว่ากระบวนการตีเกลียวค่ะ
แล้วประโยชน์ของการตีเกลียวอะค่ะพี่ตั้งแต่เส้นเส้นตัวทองเกลียวเส้นเดียวไปจนแบบว่าตีรวมๆกันหลายๆเส้นทำไมเราต้องตีเกลียวด้วยล่ะคะ
เนื่องจากว่าการตีเกลียวเนี่ยเราต้องการให้ สายมีความยืดหยุ่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะถูกส่งไปที่หน่วยงานหุ้มสายเพื่อทำการหุ้มฉนวนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับการหุ้มฉนวนของสายไฟที่ต้องรองรับกระแสไฟฟ้าที่สูงขึ้นนั้น กระบวนการก็จะเหมือนกับสายไฟที่เราไปดูกันก่อนหน้านี้ค่ะ เพียงจะแตกต่างกันตรงที่วัสดุที่ใช้หุ้มจะต้องมีความพิเศษมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะสามารถรองรับความต้านทานการนำไฟฟ้าและอุณหภูมิที่สูงขึ้นได้ เมื่อหุ้มฉนวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือจะต้องนำมาหุ้มด้วยเปลือกสายไฟอีกชั้นหนึ่งค่ะเพื่อป้องกันการกระแทกไม่ให้ฉนวนด้านในชำรุดขณะติดตั้ง หลังจากนั้นก็ทดสอบหาความผิดพลาดของฉนวนก่อนจะนำไปใช้งาน แต่สำหรับสายไฟบางชนิดที่ต้องรองรับกระแสไฟฟ้าแรงสูงจำนวนมาก การทดสอบก็จะต้องกระทำกันในที่ลับและพิเศษมากยิ่งขึ้นค่ะ
ห้องนี้เหมือนกับห้องทดลองวิทยาศาสตร์เลยอะค่ะ มีแบบคล้ายๆกับหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆยืนอยู่เต็มไปหมดเลย อันนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรนะคะ
จริงๆห้องนี้เป็นห้องทดสอบสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับอันนี้เป็นชิลรูมก็คือป้องกันสัญญาณรบกวนจากภายนอก
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสามารถจะทดสอบสายไฟว่ามีสัญญาณ มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในเนื้อฉนวนให้มากน้อยแค่ไหนด้วย
ค่ะ
คนที่ดูแล
ห้องนี้ใครเป็นคนทดสอบหรือว่าดูแล
ห้องห้องนี้คนที่ดูแลคือคุณวิทยาครับ
อ๋อ มีเจ้าหน้าที่อีกคนนึงค่ะ
พี่ครับพร้อมทดสอบยังครับ
ก็พร้อมแล้วครับ
พี่คะทำไมห้องนี้ถึงเป็นห้องสูงๆแล้วก็ปิดมิดไปหมดเลยล่ะคะ
อ่าครับเนื่องจากว่าห้องนี้นะครับเป็นห้องเกี่ยวกับการทดสอบคุณสมบัติทางด้านไฟฟ้าแรงสูงเพื่อป้องกันไม่ให้สนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กจากภายนอก
อืม ค่ะ
เข้ามารบกวนการทดสอบ
แล้วถ้ามันมีคลื่นพวกนี้ล่ะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
มันจะรบกวนการทดสอบครับค่าที่อ่านได้จะ error
ที่ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่มันคืออะไรอะคะที่
เป็นชุดอุปกรณ์ทดสอบทั้งหมดเลยนะครับมันมีหม้อแปลงแรงสูงอยู่ด้านนอก เวลาเราใช้งานก็จะมีกระแสไฟฟ้าจ่ายผ่านตัวนี้เข้ามาในห้องจะเข้าไปที่สายไฟฟ้า
เข้าไปที่สายไฟฟ้า
ใช่ครับ อันนี้เป็นสายไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี เราจะทำการทดสอบที่
ค่ะ
หนึ่งแสนหกหมื่น โวลต์นะครับ
คือถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็แค่สองร้อยยี่สิบโวลต์เองอันนี้เป็นแสนเลยเหรอคะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับมากกว่ากันเจ็ดร้อยเท่าได้
โอ้ สามารถรับแรงดันได้หนึ่งแสน
หกหมื่นโวลต์
หกหมื่นโวลต์
ก็คือเราจะป้อนแรงดันไปที่หนึ่งร้อยหกสิบ เค วี
ค่ะ
ทิ้งไว้ สามสิบนาที
สามสิบนาที
ถ้าสายไฟฟ้าไม่เสียสภาพก็ถือว่าผ่านการทดสอบ
เดี๋ยวมาดูการทดสอบกันนะคะว่าเมื่อมีการส่งแรงดันไฟฟ้าสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น โวลต์นั้น สายไฟเส้นใหญ่เส้นนี้จะสามารถรับแรงที่สูงขนาดนั้นได้หรือเปล่าค่ะ